ฝั่งไหนฝั่งนี้
อ่าฟังอะไรคะฟังอะไรคะอ่าอันนี้ของใครคะ อ๋ออันนี้ชนะนะคะก็ไม่ว่าใครค่ะแล้วก็ ค่ะ
และอันนี้คือผมแปะไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะว่าคุณหลุยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะอย่าแกะนะห้ามแกะนะคะแบบนี้แล้วเท่แล้วดูดีเดี๋ยวถ่ายภาพก็ก็แบบนี้ด้วยนะคะอ่าเป็นไงคะรู้สึก
โอเคครับ ครับ ครับ สนุกดีครับ
นะโดนกลั่นแกล้ง
ครับผม แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมใครชนะหรือแพ้ก็คือเท่ากัน
ไหนคะ ขึ้นมาบนเวทีกะได้กันเลยเหรอไม่ใช่นะคะเราแค่มามาช้อปปิ้งที่แมคโครแห่งนี้ด้วยกันนะคะอาจจะมาเจอกันบ่อยๆนะคะแล้วเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำค่ะนะที่แมคโครแห่งนี้นั่นเองนะคะแล้วก็นะตอนนี้นะคะ
โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ ครับ
หล่อเลยค่ะนี่ค่ะเราว่าหล่อเลยนะคะนี่จะเป็นเทรนด์ใหม่นะของวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
อะไรคะอะไรคะ
แปะเดี๋ยวรวดนะครับ
อ๋อแบบทุกคนเลือก location นะคะนะดูแต่ละคนนะดูปิด
ครับ ดูรู้นะครับว่าคุณพี่เขาเป็นคนเลือก location ทำเลแบบ
ก็คนเราไม่เห็นเราคนเราไม่เห็นอ่ะนะคะตอนนี้นะคะอ่ะไหนใคร
ครับ
อ่ะนายทีทองนะคะ แปดเก้าเก้า นับวันนี้เลยได้เลยไหมคะแปดเก้าเก้าอันนี้ที่อันนี้คือจริงๆนะคะเรียกว่ามาเพิ่มเลยแปดเก้าเก้านะคะที่คุณจะได้ไปสำหรับซื้อผลิตภัณฑ์โพเทคค่ะรอบนี้เป็นนาทีทองรอบที่สองแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะคะขอห้าท่านแปดร้อยเก้าสิบเก้าได้เซตนี้แล้วมาได้คุณหลุยไหมคะ ฮะ เอาได้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปนะคะอ่ะแปดร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยนะเราก็จะช่วยกันขายนะคะไม่รู้ขายขายโพเทคหรือว่า
ขาย
ขายใช่ไหม อ่ะแปดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะนะเชิญเลยค่ะน้ำซื้อผลิตภัณฑ์ของ Protex นะคะมีไหมคะห้าท่านเท่านั้นนะคะอันนี้
ครับ
gift set นี่มีอะไรบ้างคุณหลุยมีอะไรบ้างคะ
อ่ามี
มีเป็นสบู่โพเทคนะคะแล้วก็เป็นแป้งเย็นด้วยเอออ่ะมาเลยค่ะห้าท่านเท่านั้นนะคะมารับ
ครับผมสบู่ ครับผมมีทั้งแป้งด้วย ใช่ครับ มีไหมเอ่ย
มารับกับคุณหลุยบนเวทีแห่งนี้นะคะนะแปดร้อยเก้าสิบเก้านะคะนะมารับกับคุณหลุยบนเวทีแห่งนี้
แล้วก็มีแล้วก็มีถ่ายรูป
มีถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
ฝาก
ถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปแบบใกล้มาก เราอยากจะบิวมากนะคะ
เอ๊ะรู้สึกเขาจะถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ
ถ่ายซ่อนหลังป้ายเราถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะนะอ่ะแปดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะเชิญเลยค่ะนะคะนะนาทีทองนะคะกับผลิตภัณฑ์นะคะของโปรเทคให้ห้าท่านเท่านั้นนะคะคุณได้รับสิทธิ์ถ่ายรูปอันนี้อันนี้ต้องบอกว่าขอเป็นรูปแบบ exclusive ได้ไหม
ได้ครับ
อ่านะคะ
แล้วแต่ฮะว่าเออ
คุณหลุยจะโพสเหมือนในโฆษณาเลยนะคะอ่านั่นแหละนั่นแหละช่วยกันทำมาหากินนิดหนึ่งนะคะโอเคโอเคนะคะอ่ะแปดร้อยเก้าสิบเก้าค่ะนะมีไหมคะมาเลยค่ะท่านท่านท่านห้าท่านอันไหนอันนั้นกำลังต่อต่อไปเสร็จด้วยเหรอคะ
เอาละฮะถอดเสื้อด้วยเหรอฮะ โอเคโอเคครับ ครับผมว่าเขายังถ่ายกันอยู่ฮะมีต่อใบเสร็จด้วยมีอะไรด้วยนะครับ
นะ อ่าฮะ ทุกคนนะคะวางกล้องลงก่อนนะคะไปซื้อโปรเทคเดี๋ยวนี้นะคะ เอฟ จี สั่งเลยนะคะนะ
อ๋อนั่นที่ที่ซื้อไปแล้วแต่ว่าเขากำลังเช็คกำลังเช็คไล่ไล่เช็คให้อยู่
ซื้อไปแล้วนี่กำลังกำลังนับอยู่นะคะ ได้เช็คอยู่เพราะว่าใบเสร็จเรานี่ยาวไปถึงสำโรงอะค่ะ
ครับผม ครับ
อืม
อะไรนะฮะ
ใบเสร็จยาวถึงสำโรงยาวมาก
อ๋อเราสำโรงเลยฮะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยาวมากของมันเยอะของมันเยอะ อ๋อจะเล่นอะไรก็ปรึกษา
ไม่ปรึกษาว่า
ไปถามก่อนเลย อ่านิดนึงนะคะอ่าตอนนี้ค่ะท่านใดที่นะคะมีใบเสร็จค่ะแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะของผลิตภัณฑ์จากโพเทคค่ะในช่วงนี้นะขึ้นมาถ่ายภาพคุณหลุยส์นี้ให้บนเวทีเลยนะห้าท่านเท่านั้นนะคะห้าท่านเท่านั้นค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะโอ้
เล็กด้วย
อ๋ออันนี้น้องซื้อเหรอคะน้องซื้อ น้องน้องซื้อภาพกลับบ้านอ๋อ
ขอดูด้วยขอด้วย
สัมภาษณ์นิดนึงสวัสดีค่ะ
โอ้ยหล่อจังเลย
สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์คุณเกินนะคะน้องคุณหลุยดูน่ากลัวนะคะนะดู
ครับ อุ้ยร้องไห้มาเมื่อกี้เรา
อ่าอ่า คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้ยค่ะ
ชื่อคุณปุ้ยอันนี้ซื้อซื้อเพิ่มใช่ไหมคะซื้อเพิ่มนะเรียกว่า up level นะเป็นตั้งแต่ตอนนี้ตอนแรกซื้อเท่าไหร่คะ
ตอนแรกสี่ร้อยสามบาท
สี่ร้อยสามบาทมีมันเป๊ะสี่ร้อยสามบาทมีเศษมาด้วยนะคะสตังค์ไหมคะนะตอนนี้เป็นแปดร้อยเก้าสิบเก้า
สามบาทเป๊ะมาก
ซื้อเพื่ออะไรคะ
ถ่ายรูป
ครับเอา
ถ่ายรูปเลยค่ะเออนะแล้วอ่ะไหนเอาขอของที่เล่นหน่อยค่ะ
ไหนครับ อ่ะ เรื่องนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังยังให้ยังให้เราจะแกล้งเราจะแกล้ง เออรู้รู้สึกยังไงกับคุณหลุยส์ไหมคะ
ก็ชอบอะค่ะ
ก็ชอบนะคะเออก็ชอบนะคะแล้วคุณหลุยส์รู้สึกไงบ้างคะมีมีแฟนคลับมานี่เพื่อคุณหลุยส์เลยนะเนี่ย up level มาเพื่อคุณหลุยส์เลยนะ
ครับผมก็ลูกโตขึ้นน่ารักมากเออไม่ใช่
เออใช่
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ อ่ะ
ผมก็รู้สึกดีครับน่ารักครับน่ารักครับขอบคุณมากครับ
ยังไงยังไงครับ โอเคโอเคค่ะคุณหลุยส์มากเลยค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าท่านต่อไปท่านต่อไป นะคะเฮ้ย สวัสดีค่ะคุณหลุยส์ประคองนิดนึงประคองนิดนึงเอ้ยนะคะอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
กรค่ะ
มาด้วยกันอ่ะ
มาด้วยกันโอ
อ๋อ พี่นึกว่าพี่ถามผมมาด้วยกัน
้ อ่า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
โอ้จะมีการแย่งแลนด์มาร์คด้วยกันยืนกันด้วยนะคะข้างบนบนเวทีนะคะเอา
อ้าวอ้าว
อีกนะเอา
อ้าวเอาโอเคลงตัวแล้วนะ
หรือต้องการเอาเอาตามสบายนะคะเต็มที่นะคะเต็มที่
ครับ
อ่า
ชื่ออะไรอ่าชื่ออะไรจ๊ะ
สมจิตค่ะ
เจ็ดใช่ไหมมาด้วยกันใช่ไหมครับครับผมมาจากไหนครับ
หนำแดงค่ะ
ไม่ได้จากที่บ้านเหรอครับ
นายไงท่านใหญ่ท่านใหญ่นะห้าร้อยใส่ด้วยนะคะเป็นมุก
อ๋อไม่ขอโทษ
ลิขสิทธิ์นะคะ อ่าอ่ะถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูป อีกสามท่านนะคะอีกสามท่านนะคะ อีกสามแม่หยบมานะคะหลังบอกคุณแม่หยบมานะคะ เดี๋ยวขออีกรูปเดี๋ยวขออีกอ่าไปค่ะเราหยบไปดีกว่าเออนั่นแหละนะอ่ะอีกสามท่านนะคะมีพิเศษเวอร์นะคะตอนนี้ได้อีกสามท่านนะสำหรับท่านที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Protex ค่ะแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะนะคะมาฟินแบบนี้ได้เลยนะคะกับ Protex นะคะ Complete Five ค่ะเอามา